เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะพบกับเรานี่แล้วกับการวิเคราะห์ทองคำคู่เงินแล้วก็คริปโตกันนะครับผมเนาะเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเนาะกับคู่เงินเอ้ยไม่ใช่ทองคำสิพูดผิดซะบ่อยเลยช่วงนี้นะครับผม อย่างแรกเราก็มาดูกันก่อนนะว่า ในข่าวของวันนี้หรือสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวปรับตั้งค่าแป๊บสักนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าวันนี้ข่าวมีไม่ค่อยเยอะนะแต่ช่วงค่ำก็จะมีประกาศของค่าเงิน USD อยู่นะครับผมเนาะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้ก็ ช่วงตั้งแต่วันพุธไปจนถึงวันศุกร์เนี่ย ข่าวเยอะเลยหลายคู่เงินเลยนะครับก็ ระวังก็ด้วยแล้วกันเนาะกับช่วงที่มันมีข่าวที่มัน มีเขาเรียกอะไร มี action เกิดขึ้นหลังจากข่าวประกาศแล้วนั่นเองเนาะก็ว่าไปนะครับผม เรามาดูกันต่อจากเมื่อวานกันเนาะเมื่อวานเป็นยังไงเมื่อวานเนี่ยทองคำเนี่ย วิ่งอยู่แนวโซน เดิมๆเนาะ ดูผิดคู่หรือเปล่า อันนี้นะครับผมโทษทีขออภัยนะครับ โอเคเนาะ เมื่อกี้มัน เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมทำไว้ ในแผนบันทึกการเทรดเนาะก็ วางไปนะครับผมไว้ดูแยกเฉยๆละกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เราได้วางแผนกันไว้ต่อจากเมื่อวานถูกไหม การว่าเมื่อวานที่เราพูดถึงกันไปมันก็ยังอยู่อะไรอยู่ในกรอบเดิมของมันนั่นแหละนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่า เดี๋ยวรอมันเลือกทางนะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็เหมือนจะเลือกทางสักนิดหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ชัวร์นะครับจนกว่ามันจะอะไรมันจะพ้น low เดิมของมันก็คือมันสามารถทำ lower low ได้นั่นเองนะก็จะเป็นในรูปของประมาณนี้เลยเนาะเมื่อวานก็จะออกข้างซะเยอะเลยนะครับแต่ไม่เป็นไร เรารออยู่โซนนี้นั่นเอง ก็รอลงมาเนาะ รอลงมานะแล้วสุดท้ายแล้วเราก็มารอดูในtime frame ที่เล็กลงเพื่ออะไรเพื่อรอ confirmation order อีกทีหนึ่งว่า มีสัญญาณให้เข้าในขา buy ได้ไหมถ้าไม่มีเราเปลี่ยนไป follow sell เหมือนเดิมนะเราเปลี่ยนไป follow sell ตามได้นะครับผมแต่ตรงนี้ถึงจุดที่อะไรจุดที่เรา คาดเดาว่ามันจะต้องเกิดการย่อกลับขึ้นไปเพื่ออะไรเพื่อจะให้เราได้ follow sell กลับมานั่นเองนะครับก็เหมือนกับว่าถ้ามันลงมาถึงตรง demand zone นี้แล้วมันเกิดการย่อมันจะเป็นจังหวะที่เราได้เก็บทั้ง buy แล้วก็ถ้ามัน follow trend ได้ก็จะเป็นได้ทั้ง sell ถูกไหมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับผม ก็แผนเดิมยังใช้ได้นะครับกรอบสวิงนี้ก็ยังคงเป็น demand เดิมอะไรตรงนี้ละกันนะเอาจริงๆก็มันมีโซนเล็กที่เมื่อวานมันเกิดสวิงอยู่ในวันจันทร์นะครับก็คือแนวต้านนี้เลย นะครับที่เป็นแนวต้านของสวิงมันเนาะ เกิดตรงนี้เลยเนี่ยก็คือแท่ง base ตรงนี้แหละนะครับ การว่าเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาใช่ไหมถึงตรงนี้แล้วก็ฟอร์มตัวเตรียมจะลงต่อ นะครับในช่วงของวันนี้เลยนะครับมันเมื่อวานมันขึ้นมาเนาะ เบรกลงแล้วก็ขึ้นนะครับ ทำ เบรกลงมาทำ low แล้วก็ย่อขึ้นมาชนแนวต้านเดิมที่มันทำสวิงไว้แล้วตอนนี้มันกำลังอะไรจะลงเป็น downtrend นั่นเอง downtrend ใน wave ย่อยเนาะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็แต่ถ้าลงลึกก็ว่าอีกทีก็คือโซนด้านล่างโซนเดิมเลยนะ ถ้า ตรงเนี้ยจะให้ดีเลยคือ มันควรเอาอยู่นะครับถ้าจะเป็นขาขึ้นที่สวยงามควรจะเอาอยู่เพราะถ้าดูจากคร่าวๆเนี่ยมันก็ประมาณ 50% จาก wave ที่มันขึ้นนะ50 หรือ 60 นะประมาณนี้ ปึ๊บ ใช่ไหม อยู่ที่กรอบ 50 ถึง 60 นั่นแหละนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นในกรอบ demand นี้มันค่อนข้างที่จะแทบจะ low เดิมของมันเลยแต่มันก็ใช่ว่าจะไม่ขึ้นเสมอไปใช่ไหมถ้ามาถึง low ด้านล่างนี้นะครับมันก็มีโอกาสขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็เป็นจุดเสี่ยงเหมือนกันที่มันลงมาถึงขนาดนี้มันก็มีโอกาสที่มันจะพร้อมเบรกลงไปได้อีกนั่นเองนะครับ ก็เป็นในเชิงจิตวิทยาเนาะว่าใครจะเลือกเทรดฝั่งไหนนั่นเองนะครับ เนาะก็ว่าไปนะในทองคำก็คงไว้ ประมาณนี้ก่อนสำหรับวันนี้ก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะเข้าโซนไหนก่อนนะครับ EU ล่ะEU หลังจาก เมื่อวานเนี่ยขึ้นมาปึ๊บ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 สุดท้ายก็ขึ้นมาถึงเลยนะครับถึง high เดิมนะครับก็คือ ก็อีกประมาณ30จุดเนาะที่จะถึงโซนนี้โซนเดิมก็แค่มาสัมผัส high เดิมแต่ยังไม่ทำ high ที่สูงขึ้นได้นะครับสุดท้ายแล้วก็โดนลากลงกลับมานะซึ่งตรงนี้ ผมมองว่าผมจะยังไม่เทรดนะครับ ผมจะยังไม่เทรดถึงแม้จะเป็นการย่อจริงแต่เรารอชัวร์ดีกว่าว่าการย่อรอบนี้จะเป็นย่อแล้วขึ้นไปทำ high ต่อหรือมันจะย่อลงมา ทำ low เดิมนะครับทำ low เดิมนะครับซึ่งมันเป็นสวิงของมันอยู่นะตอนนี้ก็จะรอดูให้มัน เห็นภาพมากกว่านี้ก็คือ รอจนถึงสุดกรอบของมันนั่นเองก็คือกรอบนี้นะเนี่ย กรอบตรงนี้เลยที่ผมตีให้นะครับเนาะ นะก็คือจะดูก่อนว่าเป็นยังไงแต่ถ้ามันลงมาแค่นี้แล้วฟอร์มตัวขึ้นเดี๋ยวเราค่อย follow trend ต่อได้หรือจะรอสวนในเทรนใหญ่ สวนใน แนวต้านของกรอบใหญ่นั่นเองเนาะ ก็ไว้ประมาณนี้ EU เหมือนเดิมนะครับ ยัง ด้วยความที่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันยังไม่ได้วิ่งอะไรที่แบบ รุนแรงมากนัก หรือหลุดกรอบให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น เราก็ยังต้องอะไรต้องรอจังหวะอีกทีนึงนะครับผมเนาะสำหรับ UJ เนี่ยก็เหมือนกันเนาะตัวนี้ว่ามันจะเป็นภาพเดิมได้ไหมก็คือค่อยๆฟอร์มตัวขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันออกข้างซะแล้วนะครับ เป็นการบีบออกข้างนะครับ แต่บีบที่แคบลงเนาะบีบที่แคบลงอย่างนี้ เราจะเห็นภาพอะไร เป็น compression ใช่ไหมเป็นมุมภาพที่อะไรเกิดการบีบอัดของราคา แล้วเราจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วมันจะเลือกทางไหนนะ เดี๋ยวก็ติดตามดูละกันนะสำหรับ UJ นะครับเนาะ GJ ตรงนี้ผมก็ยังไม่ให้อะไรมากนะ ที่ผมพูดไปเมื่อวานก็บอกว่าอะไร รอมันหลุดกรอบหรือรอมันเข้ากรอบไม่ล่างสุดก็บนสุดก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพว่ามันเลือกทางไหน แล้วเราค่อยตามทางนั้นนั่นเองเนาะ นะ หรือสวนก็ได้นะ สวนในจังหวะย่อนะครับ อย่าสวนในจังหวะที่มันกำลังวิ่งแรงอยู่นะครับ ไม่เหมาะนะครับ สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องหา confirmation order ใน time frame เล็กให้ได้ก่อนนะครับเพื่อจะเข้า order เราจะไม่เข้าสู่ 5 ใน time frame ใหญ่ทันทีนะครับ เว้นแต่ว่าเราสามารถ ทนสวิงและมองเป้า R ที่กว้างได้นั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้ GJ UJ มันยังไม่มีจังหวะให้เราได้เล่น ดังนั้นก็อยู่ในกรอบตรงนี้เราก็ปล่อยไปก่อน เทคคู่อื่นไปก่อนนะครับผมส่วน USD CAD นะ ตรงนี้ ผมเห็นได้ว่ามันกำลังอะไร มันกำลังขึ้น เนี่ย กำลังฟอร์มตัวขึ้นถูกไหม แต่มันยังไม่สำเร็จในการขึ้นนะ ตรงนี้ดังนั้นผมขออนุญาตลบ ไอ้ engulfing candle นี้ออกก่อนนะครับโซนนี้ไปนะครับ สิ่งที่ ถ้าเราจะลุ้นว่า USD CAD เนี่ยมันจะกลับมาขึ้นได้นะครับ มันต้องผ่าน2 supply นี้ได้นะ2 supply นี้ให้ได้ นะ2 supply นี้เลยที่เป็นโซน supply ว่า จะเป็นจุดวัดเลยว่ามันจะขึ้นต่อได้นะครับ หลังจากที่อะไรมันแตะ support zone แล้วมันเด้งขึ้นเนี่ย มันติด supply zone ตรงนี้ถูกไหม กลายว่าตรงเนี้ยมันถูกสร้าง supply ขึ้นมาใหม่ เนี่ยแล้วจังหวะมันลงมาทะลุโซน support zone จนถึงเกือบถึง demand เนี่ย มันก็ดันสร้าง2 supply ใหม่ ซึ่งตรงนี้มันเด้งขึ้นมาแล้ว แล้วมันสัมผัส supply แรกแล้ว แต่ supply แรกดูเหมือนจะไม่มีแรงที่จะกดมันลงต่อเพราะอะไร มันย่อแล้วมันตอนนี้มันกำลังฟอร์มตัวขึ้น แต่มันยังเป็นการฟอร์มตัวขึ้นที่ยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ เพราะเป็นแท่งเล็กๆ แล้วก็มี rejection ผสมอยู่ด้วยนะครับ เป็นครึ่งต่อครึ่งเลยระหว่างไส้กับเทียนกับเนื้อเทียน ดังนั้นมันเลยยังไม่ใช่ action ที่ ที่เหมือนที่เราจะมองว่าหรือเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นว่า มันจะสามารถทำลาย support ไอ้ supply zone ตรงนี้ได้นั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เราก็รอชัวร์นะ เห็นลักษณะที่เป็น engulfing candle หรือแนวต้านสำคัญใน time frame เล็ก เราอาจจะ follow ตามทีหลังได้นั่นเองนะครับผมสำหรับ USD CAD นะ แต่ตรงนี้ให้ชัวร์เลยว่า มันจะต้องอะไร มันจะต้องไม่อะไร ไม่ลงมาต่อนะ ถ้ามันจะขึ้นถูกไหมและก็รอให้มันมีแรงกว่านี้ก่อนนะครับผมเนาะเอาจริง support zone ตรงนี้ผมลบได้นะ ผมขออนุญาตลบเลยแล้วกันนะ แล้วผมจะขอตีใหม่ในโซนนี้ที่มันสร้างขึ้นมาเป็นโซน rejection ตรงนี้เป็น support zone ใหม่นะครับผมเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะ โดยรวมเทรนขาขึ้นยังเป็นเทรนหลักของ USD CAD อยู่นะ เนี่ยมันวิ่งขึ้นอยู่นะครับแสดงว่าถ้าเรามองในมุมแบบ time frame day เลยเนี่ย time frame day นะ มันเป็นเทรนขาขึ้นที่มันยังไม่เสียทรงเลย ดังนั้นมองขา buy น่าจะยังปลอดภัยกว่านะครับผมเนาะโอเค ไป US Oil นะครับ น้ำมันนะครับน้ำมันการเทรดในรอบนี้ก็ยังไม่หลุดกรอบสักทีเนาะหมายว่าไง หมายว่ามันขึ้นมา มันก็ยังกลับมาอยู่ในกรอบเดิมของมัน ตอนนี้คือมันลงมาแล้ว มันลงมาแตะ demand เดิมอีกรอบแล้วนะครับ แต่รอบนี้มันจะหลุดฝั่งไหน เราต้องรออีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับ US Oil นะครับผม US Oil นะซึ่งผมให้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ ถ้ามันวิ่งไม่แรงมากนะ อาจจะเป็นแค่จุดตรงนี้ที่เราอาจจะได้เล่นถ้ามันหลุดกรอบสักกรอบหนึ่งนะresistance zone นะตรงนี้นะ โอเคเนาะไปที่ US 30 กันบ้างนะครับก็วิ่งมาถึง supply ที่เราได้เห็นที่เราได้ให้กันเนาะถึงได้เลย แล้วก็ supply ตรงนี้ยังต้านอยู่นะ ยังต้านไว้อยู่นะครับแล้วเห็นอะไร divergence นะครับผม เห็น divergence เนาะปั๊บอ่ะเกิด divergence ใน H1 นะครับผม เกิด divergence ใน H1 เนี่ยเดี๋ยวเรารอดูว่าคุ้มไหมนะครับเฮ้ยประมาณ stop loss ประมาณ 160 หรือ 170 จุด แต่ราคานี้ก็น่าจะได้นะครับผม ถือว่าคุ้มอยู่นะ แต่ดูทรงตอนนี้volume เหมือนจะยังไม่เข้านะครับ ในช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่นะ ก็เพราะอะไรนะครับ ก็มันยังเป็นการเกาะกลุ่มแท่งๆออกข้างนะครับ ถ้าดูใน time frame เล็กเนี่ย มีการเสียทรงหรือยังนะครับ ยังเลยนะดู time frame เล็ก อันนี้ 15 ทียังไม่เกิดการเสียทรงเลยด้วยซ้ำเพราะอะไร นี่คือ low ล่าสุดที่มันทำถูกไหมก่อนที่มันจะทำ higher high นะตรงนี้ยังไม่มีการหลุดเลย และมันอะไร มันดันออกข้างและอะไร และฟอร์มตัวที่ยังไม่ทำ low ที่ต่ำลงกว่าเดิมเลยให้เห็นนะครับเนี่ยถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะเหมือนทำ low ที่ต่ำลงใช่ไหมแต่มันก็ฟอร์มออกข้างต่อแล้วก็ยก high ที่สูงขึ้น ภาพตรงนี้เรายังไม่เห็นว่ามันจะอะไร มันจะลงให้ได้ชัดเลย ดีไม่ดีอาจจะ divergence อีกรอบก็ได้นะครับผมนะตรงนี้เรารออะไร รอ low ดูรอดู low ตรงนี้นะ ว่าจะหลุดให้เห็นปะ ถ้าหลุดเมื่อไหร่เราอาจจะหา supply มา follow ได้นะจุดตรงนี้นะ จุด หรือจะเป็นจุด support ตรงที่มันเบรกก็ได้ แต่ต้องดูลักษณะการเบรกว่ามันเป็นเบรกที่รุนแรงหรือเปล่านะครับ ใจดี ควรเป็นเนื้อเทียนปิดเต็มแท่งนี่คือการเบรกที่ดีนะครับ เนาะ ต้องเป็นลักษณะแบบยาวๆ ปิดเต็มแท่งอะไรเงี้ยอันนั้นเบรกที่ดีนะครับผมเนาะ โอเคนะตอนนี้ผมก็จะยังไม่เข้ารอดูว่า มันจะสร้าง downtrend เมื่อไหร่ก่อนนะครับ frame เล็กเราค่อย follow เข้าตามนะครับผม ดังนั้นผมมองว่า RR นะตอนนี้ จะเข้าเลยก็ได้ แต่มันแบบ เข้าแบบมีความเสี่ยงเกินไปสำหรับผมนะ ผมรอให้มัน เฉลยมาก่อน ต้องบอกว่ามันเฉลยไม่ได้ดิถ้าเฉลยก็คือไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่า spoil มาก่อนแล้วกันฮะ spoil ให้เราเห็นก่อนนะครับ ถ้าเราเห็น spoil แล้วเราตามได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้จุดที่ดีที่สุดนะ สมมติว่ามันลงตามที่คิดจริง ๆ อาจจะไม่ได้จุดที่ดีที่สุดนะตรงนี้นะครับ แต่เราได้จุดที่อะไร ที่เป็นป้ายรถเมล์ที่เมื่อมันเรา รออยู่ตรงป้ายรถเมล์แล้วมันมารับเรา แล้วก็อะไร ออกรถเลยนะครับ stop loss อาจจะ ได้ที่ต่ำกว่านั่นก็คือ high เดิมที่มันเคยทำหรือในโซนที่เราเห็นไม่เป็น supply ในโซนเล็กนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันวิ่งแล้ว นะครับ ยังไงเราก็ได้ RR ที่คุ้มนะ เนาะโอเคนะครับ ก็นะตอนนี้ยังรอก่อนละกันเนาะเพราะว่าแท่งตรงนี้เป็นแท่งวัดเลยนะเนี่ย ไอ้แท่งเขียวๆตรงเนี้ย เป็นการ break ทำ high ใหม่ได้นั่นเองตรงนี้แต่ยังไม่เห็นการทำ low ที่มันทำลาย volume ตรงนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีตรงนี้ทะลุมานะครับ แต่มันเป็น rejection กลับขึ้นไป ดังนั้นแสดงว่าณ rejection ตรงนี้ก็ยังมี action ที่ดีดกลับให้กับแท่งนี้อยู่นั่นเองนะ จะ support ดีๆ จะเอาแบบชัวร์ๆจริงๆทำลาย support ตรงนี้ได้จะชัวร์กว่านะครับผมเนาะโอเคนะครับ ไปกันต่อที่ Bitcoin Bitcoin แตะ supply โซนตรงนี้แล้วลง ลงแล้วมันยังไง มันก็ยังยื้อๆแงอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ดังนั้น demand ตรงนี้เห็นอะไรไหม ถึงแม้ว่าจะเล็กนะครับ แต่เราเห็นเลยว่า แต่เราเห็นอะไรได้บ้าง เห็นว่ามันเป็น จุดที่อะไร จุด ที่มันสร้าง action ขึ้นมาจนถึง supply เลยนะครับ วิ่งขึ้นมากี่จุดเนี่ย เราดูก่อนสินะ500 จุดเลยนะครับ ถือว่าเป็น action ที่วิ่งได้เร็ว นะ ต่อไม่เร็วสิ เพราะว่ากี่ชั่วโมงเนี่ย6 ชั่วโมงนะประมาณ 6 ชั่วโมง ลืมไปว่านี่เป็นแท่ง 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ โอเคเนาะ6 ชั่วโมง ตอนนี้วิ่ง 500 จุดนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะ เนาะ และก็มี supply ไม่ใช่ supply support สิ นี่เป็น support zone ตรงนี้อีกนะ ถ้าลงมาย่อถึงประมาณนี้เนี่ยก็ น่าจะ ได้สวยนะครับ น่าจะสวยที่จะขึ้นต่อนะครับผมเนาะสำหรับขา buy แต่ตอนนี้มันกำลังอะไร ฟอร์มตัวลงอยู่ก็ต้องระวังด้วยละกันนะ แต่ผมก็ยังลุ้นต่อให้มันขึ้นนะ เพื่อที่เราจะได้เก็บ ขาลงใน ระยะยาวนะครับผมก็คือขาลงในรอบใหญ่นั่นเองนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่แผนในตอนนั้นก็ได้ เดี๋ยวแผนอาจจะเปลี่ยนก็ต้องรอดูต่อไปละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ละกันสุดท้ายก็ เทรดอย่างมีความเทรดอย่างมีแผนแล้วก็มีความเสี่ยงในการ จัดการหรือบริหารความเสี่ยงให้ดีด้วยนะครับผมเนาะไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมของเรา ก็สำหรับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ